การเรียนรู้ในระบบทวิภาคีนั้นอย่างที่เราทราบนะคะก็คือว่าเป็นการเรียนในระบบที่มีการเรียนในภาคทฤษฎีและภาคภาคปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งการเรียนในระบบนี้จะมีความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อสถานศึกษาและสถานประกอบการนั้นมีเจตนารมณ์ที่ดี และก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และจากการดำเนินงานของการจัดการเรียนรู้แบบทวิภาคีตรงนี้จะสังเกตว่าเราจะสามารถพัฒนาผู้เรียนให้สามารถ ทำงานได้ในอนาคตนั่นก็คือว่าจากการที่เรียนในสถานประกอบการและในสถานศึกษาเนี่ยสามารถบูรณาการ การเรียนรู้เข้าเข้าสู่กระบวนการเดียวกันนะคะแล้วก็เด็กสามารถที่จะ มีกิจกรรมในการเรียนรู้ในระหว่างที่อยู่ในสถานศึกษานะคะแล้วก็ในมีกิจกรรมในการเรียนรู้ที่อยู่ในสถานประกอบการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราดำเนินการทำนั้นเราต้องวิเคราะห์เรื่องความเหมาะสมของบุคคล นะคะว่าหลักสูตรนั้นมุ่งเน้นให้นักเรียนนั้นมีสมรรถนะในด้านไหนบ้างและเราควรจะเสริมสมรรถนะที่ยังขาดเหลือของนักเรียนที่เหมาะสมกับอาชีพในอนาคตอย่างไรบ้างนะคะอันนี้กิจกรรมที่เราจะใช้นะคะและกิจกรรมที่เราดำเนินการใช้ในการเรียนการสอนนะก็เป็นกิจกรรมที่เราหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วก็คือในเช่นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น problem solving เป็นการให้ผู้เรียนนั้นเรียนรู้จากการปัญหาที่เกิดขึ้นและสามารถแก้ปัญหาได้นะคะเป็นการบูรณาการนะ project based learning หรือกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ constructionism ก็ได้ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นได้เปิดพลังสมองแล้วก็มีพลังงานที่จะทำในเรื่องของงานนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาได้ในอนาคตค่ะ